แซบนัวสิไปสอนมาซื้อปิ้งไก่พี่เล่า
<laughs>
พี่ซื้อหยังครับพี่
มาจากไหนคะ
ผมมาจากขอนแก่นครับผมไปทั่วประเทศ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ซื้อเยี่ยมค่ะ
ป้าเยี่ยมเนาะ
ค่ะป้าเยี่ยม
อ๋อมาอุดหนุนด้วยครับแถวแถวนี้เขาเรียนแถวใดครับนี่
ค่ะ อันถนนI.C.U ค่ะ
ถนนI.C.U เลย
ค่ะ
ท่าดุม3ครับ
พดุง
ธาตุบุญสามทางไปสกลภัทร
อ๋อ ทางไปสกลภัทรครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
ปิ้งใหม่ๆซุมื้อครับ
ค่ะ
มีเครื่องในมีหมูมีไก่ครับพี่น้อง ไม้ละบ่แพงครับไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทค่ะ
ไม้ละ10 บาทนะพี่น้องกรุงเทพบ่ได้นะครับเนี่ย แต่อยู่นี่ถูกแฮงถูกแล้วก็ดีครับบางอย่างดีทุน
เอาอะไรลูกเลือกเลย ข้าวเบาก็สั่ง้
โอ พี่น้อง พี่น้อง แฟนเราก็ใส่ปิ้งไอ้ปิ้งหมูบ่ครับ
ปิ้งหมูครับ
รับยังบ่สุกลูกปิ้งหมูค่ะทำเองนะคะอันนี้
เฮ็ดเองเลยบ่ครับ
ค่ะเฮ็ดเองค่ะหั่นเองซอยเองค่ะ
อ๋อ ครับครับผม
ค่ะ
ทางไปสกลภัทรนะครับพี่น้องปิ้งหมูฮ้อนๆเลยครับเนี่ย
ค่ะ
ถือแห้งพี่น้อง
เอาแค่นี้บ่ลูก
น่ากินแห้ง
ค่อยไปเด้อมือน่ะเด้อเอาลูกกระปัวจ้า
ดู โอ้กำลังสุกครับเนี่ยเราปิ้งใหม่ๆนะครับ บ่มีค้างมือครับปิ้งเบิดแล้วก็เบิดบ่พี่
เบิดเลยครับ
ปิ้งเบิดก็เบิดเลยบ่ครับ
บ่ได้ ค้างคืนครับ
ค่อยไปเด้อค่ะ
อ๋อครับปิ้งเบิดก็เบิดนะครับพี่น้องต้องฝ่ามานะครับพี่น้องขายแต่ยังโมงครับเนี่ย
ตี 5ครับ
ตีห้าค่ะ
ตีห้าครับตีห้า ตีห้ามาตีห้ามาจาก6 โมงกันเลยครับเพิ่นเฮ็ดแล้วพอดี ไอ้พี่น้อง
ก็ดีแล้วค่ะ
มันกำลังแซ่บ ตำบักหุ่งแต่เช้านี่แม่เออสุดยอดเลยนี่
ไปไล่ให้ร้านเด้อค่ะช่องอันนะร้านนะ
สุดยอดที่นี่แซ่บเบิร์ด
นี่ครับนี่ครับนี่ยังครับนี่อันนี้ยังครับนี่
อุกระปูกับแกงไก่ใส่บักอื้อค่ะ
อู้กับปูพี่น้อง
กับข้าวที่นี่ใหม่สดทุกวันค่ะสะอาด
ค่ะ
หากินไม่ได้
ถูกหลักอนามัยนะคะเชิญนะคะ
ครับครับเดี๋ยวยายเดี๋ยวผมคอยหายาย
ร้านยายพาค่ะ
อันนี้อ้อมมีปูครับ
ร้านยายเยี่ยมยายพานะคะเชิญนะคะสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะอร่อย อร่อยค่ะ
ครับครับยายครับผมโอ้มึงดูเนี่ย อ้อมปูเนาะอ้อมปูก็มีพี่น้องหากินยากนะครับอ้อมปูนี่คันบ่แม่นหนามัน
ค่ะ ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ปิ้งปลาครับ อันนี้สุกแล้วครับไม้ละ10 บาทนะพี่น้อง
ค่ะไม้ละ 10 บาทอุกระปู
จานข้าวดีคะ
ถูกและดี
ก็ไม้
เหมือนเดิม
อันถุงละ20ถ้าอุกระปูก็ดี
โอ้สุดยอดครับ
ค่ะ
ผมว่ามันหากินฮ้อนๆแบบนี้ยากเลยยามมื้อเช้าเนี่ย
ค่ะ เอาอะไรลูกเลือกเลย
อ่ะครับยายโฆษณาเลย
ค่ะ
ไปยังไม่ด้วยกัน
มีต้มปลาลาบปลาอ่อมหมูเขียวหวานไก่ค่ะ
และ
ต้มปลาละ
แจ่วกบค่ะ
ครับผมครับผม
ที่สำคัญคือวันนี้พิเศษคือมีนึ่งกลอยนะคะ
มีนึ่งกลอย
หนึ่งกอย
นี่ค่ะนึ่ง
ฟักทอง
โอ้นะครับ
กลอยค่ะฟักทอง
ค่ะ
เคยเห็นบ่พี่น้องหนึ่งกอยครับนี่
ค่ะ นึ่งกลอยเด้อ
ค่ะ
หนึ่งกอย
แซ่บแซ่บ
ค่ะ
แซ่บนัวที่ไปสอนมันนี่พามาเบิ่งร้านอาหารกับข้าวแถวสกลภัทรนะครับพี่น้อง
ขายดีค่ะอยู่นี่
แซ่บสุอยาง ครับ
ถ้าวันพระแหละมาสายไม่ได้
หนึ่งกอยครับ
วันพระจะมาสายเด้อบ่ได้กินไหนหมด
อาจารย์ข้าวเหมือนเดิมนะคะ
ครับโอ้ดูเลยกอยครับกอยกับบักอือครับพี่น้องบ้านเขาเอิ้นบักอือเนาะบ้านนั้นเขาเอิ้นฟักทอง
นะคะ ค่ะ ไม่เอาเนาะเอาแค่นี้แหละเนาะอาจารย์
เห็นบ่ครับยาย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
เชิญค่ะ
บ่
3
ป่นปลาก็มีครับนี่
ป่นกบได้นะแซ่
ป่นกบ
บแซ่บ
หากินยาก
ลาบปลาลาบปลาต้มปลา
ลาบปลาต้มปลา
110 บาท
แล้วก็มี
โอ้
ขนมจีนข้าวปุ้นแกงเขียวหวาน
ตัวนี้ลาบปลาค่ะตัวนี้ค่ะเป็นลาบปลา
ลาบปลาครับ เฮ็ดใหม่ๆเลยครับพี่น้องเฮ็ดใหม่ๆ
ค่ะสดๆ
โอ้เห็ดสดๆ
เลยครับ
ร้อนๆเลย
ร้อนๆค่ะสะอาดค่ะอยู่นี่นะไว้ใจได้
โอ้หากินบ่ได้นะครับพี่น้องผู้ใดครับมากสกลนครอย่าลืมแวะครับสกลภัทรครับ
ร้านยายพาเด้อ
ร้านยายชื่อร้านยายแย่งครับ
ร้านยายพาแล้วก็ร้านยาย
ยายพาค่ะ
ยายผ้าจ้ะครับโอ้ร้านยายเยี่ยมเนาะ
เยี่ยม
คุณอยู่ไส
ติดกันกับสกลการดนตรีเด้อ
ผมอยู่ขอนแก่นครับยาย
เออพ่อเว้าคือขอนแก่น
ว่าเป็นตะแพง
ครับ
คือยายเนาะยายก็เกิดอยู่
เลยเนาะ คนมาถ่ายกับ
ยายเกิดอยู่เมืองอุดรแต่ยายอยู่ขอนแก่น
ยูทูบเบอร์ก็เป็นตะแพงตะแพงขอให้ยูทูบเบอร์ได้เงินหลายๆเด้
ครับผม ครับสาธุยาย
อ
ให้กิจการเจริญ
เจริญรุ่งเรือง
ครับ
รุ่งเรืองค่ะ
ผมหัวเห็นไหมมีคนติดตาม40คนหนึ่ง
กะยาเดี๋ยวก็มี
โอ้ก็ยากค่ะเดี๋ยว
ยายดอกว่าเป็น
ก็
ครับครับ
หยังดอก
เยอะ เดี๋ยวก็เยอะ
อันนี้นะ
เขาเห็นไปเขา
เดี๋ยวก็มี
แต่แซ่บครับพี่น้องนี่
ก็ไปนำไป
ค่ะ
อันนี้
แซ่บดีครับยาย
เอาไปเลยเด้อฟังสิพี่เส้นไหนฟังนี่
ครับเอายายเอายายพิเศษ
อันนี้เขาเรียกว่านี่เด้อตัวนี้ชี้มัน
ยอดแสงยายยอดแสงยอดแสงโอเคเอา
นี่ ตัวนี้เอามาตัวที่ใกล้ๆเลย Little Small Fish ส้มปลาน้อย
อันนะครับ
นี
ลิ
สุดย่อดแซ
โอ
ได้
้
่บสุก
เขียวหวาน
ค่ะแล้วก็อันนี้ส้มพักเด้อ
ครับ เพิ่นเอิ้นยังไง Little small
Little Small Fish
Little small fish โอ
แปลว่าส้มปลาน้อย
้ บ้านเฮาเอิ้นสมปลาหน่อยพี่น้อง อันนี้สมพักเลยยายสมพักล่ะ
ค่ะ
สมพักเลยยาย
ส้มผักกาด
ว่าไง สมพักว่าไหนภาษาอังกฤษ
ส้มผักกาดส้มผักบอก
สมผักกาดเนี่ย
ส้ม
เอาครับมวนๆพี่น้องโอ้ยายเรา
นวลนวลนวล
อารมณ์ดีนะครับพี่น้อง มานะครับแซ่บน้อยที่ไปสอนพามากินครับ
มาเด้อค่ะเด้อมาเลยมันซานี่นะ
แซ่บๆครับนี่ผมพาเบิ่งชัดๆเลย
ค่ะ
เบิร์ดซูมือค่ะ
ลาบใหม่ๆครับ
3 โมงกับข้าวเบิร์ดเลยเด้อ
ด้านหลัง
ค่ะ
ด้านหลังเห็ด
มาสายกว่า3 โมงบ่ได้กินนะคะ
มาสายก็3 โมงไม่ได้กินนะพี่น้อง
เบิร์ดค่ะเบิร์ดค่ะ
เริ่มตี 5เบิดประมาณจาก2 โมงครึ่งครับ3 โมงเศษครับ
ค่ะ
ผมมักนี่ครับก่อยครับพี่น้องผ
โอู้แซ่บแซ่
ใดเคยเห็นบ่ครับ
บ่เคยเห็นค่ะแบบนี้ตี
บก่อน
เคยเห็นบ่ครับก่อยนี่ แต่ผมเด็กน้อยผมเคยกินอยู่
เคยเห็นค่ะ
แซ่บ
อยู่เทิงภูเขาสวนกวางอันหลาย
หากินยากนะ เท้าเท้า
ครับยาย
แล้วเดี๋ยวนี้อึดอยากเอาแล้วค่ะ
หากินยากได้หากินยากได้
บอกครับยายแต่ก่อนนี่ก่อยนี่เพิ่นเวลาเขายากมากแพงเนาะอมไว้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ค่ะแม่
ยายแท่นเขาแม่นบ่ครับอ๋อ
ต้อง
ไปตากไว้แล้วก็แช่น้ำแล้วก็มานึ่งค่ะ
ผม ครับครับผมครับ
แช่บ่เป็นก็เมาเลยเนาะต้องแช่เป็นแช่บ่เป็นก็
อืม ครับ
ทำไม่เป็นกับเมาได้
เมา
ครับ
อาจารย์เลย
มื้อนี้ก็สิเว้าน้องหัวม่วนกับยายยายป้าๆนะครับมื้อนี้
แม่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 
แซ่บนัวซะสิไปสอนพามาเบิ่งครับ
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มีแต่คนอัธยาศัยดีๆพี่น้อง
จ้าแม่แม่แม่
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ยูทูบเบอร์ก็ให้ร่ำให้รวยมีคนติดตามเป็นล้านเด้
ขอบคุณคร
อมาเด้
ั
อมาเด้อ
บขอบคุณครับผม
แห่ไปคือกองกฐินนี่ล่ะ
เออแห่ไปซื้อกองกฐินนี่ละ
ครับยายสาธุ
พาไปเรื่อยๆจ้ามันก็สิ
ครับครับผู้เฒ่าผู้แก่ให้พรยกมือใส่หัวสาธุครับยายขอบคุณครับคุณ
สาธุแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรง
บุญกุศลไงยายเป็น ลมโพลมช่วยของลูกของหลานไปเรื่อยๆเด้อครับยายเด้อครับผม พ่อน่ะได้ให้ผมมากอะให้ยายเบิด
ยูทูบเบอร์ก็ให้คนเบิ่งคนแห่ไปคือกองกฐินนี่แล้ว
สาธุครับยายจะเป็นบ่ดีให้น้อยยายเนาะโอ
หลายๆได้แห่เอาค่ะ
้ ผมเราไม่อยากหนีแล้วบัดเดี๋ยวเอามันจะเบิดคลิปแล้วเนาะยายเนาะ จังได๋ก็ได้
ม่วนเลยนี่ม่วนเลยนี่
ม่วนอยู่ในนี้แหละเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ เราตักใหม่ๆครับพี่น้องเราไม่ได้ค้างครับ
บริค่าค่ะบ่มี
2 โมงครึ่งเบิดนะครับ
ค่ะเบิร์ดค่ะ
2 โมงครึ่งเบิดครับ
ตรงนี้วันอาทิตย์ทางโน้นหยุด
ครับผม
มีแต่ตรงนี้แหละค่ะวันอาทิตย์
ครับผม
เอออยู่นี่ได้ขายดี
เราเฮ็ดเป็นใหม่เลยครับข้างหลังแม่
รับมาหอดสูตรแล้ว
แซ่บนัวทั่วทีปพาเบิ่งกับเขาครับร้านย่ายอย่างครับย่าย
ร้านยายพาค่ะ
ร้านยายพาค่ะ
ร้านยายผ้าครับผมร้านยายผ้าครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ location ให้นะครับผู้ใดอยากมานะครับ
มาเลยมาเลย
จะมากินครับ
อยู่ตรงนี้
แซ่บทุกอย่างครับซุปปลาน้อย little small fish โอ้ หมักดี
หักกระดานนะบ่
ได้ซับไม่แล้ว
ส้มปลาน้อยบ่ส้มปลาน้อย
Little small fish
ส้มปลาน้อยบ่เนี่ย
I don't like
หลายหลาย
same same for me
It's very delicious.
ดิฉันอร่อยมากคุณป้ายายปาด
อร่อยมากสอนภาษาอังกฤษ
โอ้ยอาจารย์สอนภาษาอังกฤษป่ะครับเนี่ย
ส้มผัก orange vegetable ส้มผัก
ภาษา ไอเกาหลีเขาเรียกว่า
กิมจิหรือเปล่า
กิมจิ
เออกิม
same same กิมจิ
เออแม่นแม่น
you know
same same กิมจิอืม
right โอ้ same same ครับพี่น้อง same same นี่นะ little small fish ผมจำไม่ได้คันอาจารย์แล้วบอกผมจำผม
เอาเล่นมาหัวไปม่วนไป
โอ้สุดยอดเลยครับขอนุ่งหัวมวนครับพี่น้องมื่อนี้
โอ้ยม่วนได้อยู่นี่
คลิปก็ดีจบนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยครับ
มาเด้อจะมาเข้าเบิร์ดจะค่ะเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะเบิ่งเวลามานะครับ นี่ถนนนี่ครับถนน
ถนน ICU ค่ะ
ICU ครับ ตรงไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ตรงไปข้างหน้าไปเจอสี่แยก
โรงเรียน 110 บาท
สี่แยก ท่อสอนะครับท่อสอสี่แยกท่ออาคารสงเคราะห์ครับ
ธนาคารสงเคราะห์ค่ะ
มานี่ครับ มานี่ ตรงไปนี่ไป โรงเรียนสนามกีฬากลางจังหวัดสกลนครครับพี่น้องตรงไป
โรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษาเด้อ
สกลนครพัฒนศึกษาครับพี่น้อง ร้านเหล้าซียูชื่อนี่นะครับ
ใครจะน่าจะเข้าแล้วก็เครื่องไปได้กิน
ใกล้กับกาโนเอ็กเซลครับร้านเหล้าครับ ทั้งสองร้านเลยครับ ติดกันครับนี่ ซอยสีเจริญครับพี่น้อง
ได้กินที่เก่าอะไรค่ะอาจารย์
นี่มาเลยครับพี่น้อง
แล้วใครก็มาแต่ทำ
แซ่บๆครับ
โทรมาจองแล้ว
เดี๋ยวผมไปซื้อน้องก่อน
แบ่งไว้ให้อาจารย์ยี่ดอกค่ะ
เอายายผมเสียเอาอย่างนั้นมาเลยผมได้ลืมเลย
มาเลยนี่ ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
เจ้ากบ
ครับยาย
ซื้อแล้วนะคะเด้อ
นะครับ
มาเลยค่ะ
อาจารย์
อร่อย อร่อยค่ะร้านยายพายายเยี่ยมค่ะสุดยอดเลย
สุดยอดครับ สุดยอดเลยแซ่บครับยายครับผม
เฮงเฮงใจอยู่คุณยูทูบเบอร์
สดๆจากเตาอ่ะ
ครับผมคุณครับ ครับครับ ครับพี่น้องผมเอาอย่างดีเนาะยาย
เอาแดด กินอะไรคะ
เอ
กินลาบปลา กินเจียวกบ
าลาบปลาครับยาย
เอาลาบปลาค่ะลาบปลา
ลาบปลาครับ ลาบปลา
เอาเหนียวด้วยไหมคะ
ข้าวเหนียวผมหนึ่งแน่น อยู่ยาย
ข้าวเหนียวนึ่งแล้ว
ครับผม บอกแล้วเทิงบอกเทิงอื่นน้ำลายพี่น้องแต่แซ่บ เอาอย่างดีป่ะ ออมครับออมยาย
เอาหมู
ออม หมู ครับ นะครับเราไป เท่าไหร่ครับยาย
50 บาทค่ะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับพี่หอดผัก
กินฮอตผักผักสดๆ อันนี้กรอบกรอบกรอบ
ครับยาย ครับยายฝากเบอร์โทรนะครับ คันผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้โทรมาก่อนก็ได้ครับหาเทียมาหาเราก่อนยายเอานั่นแม่เรื่องแกนั่นนี่ย่านเบิดก่อน
080ค่ะ
080ครับ
181
181
6766 ค่ะ
6766
ค่ะ ยายพาค่ะค่ะ
ยายพาครับพี่น้องครับผม ได้กับเขาเราไปเดี๋ยวเฮาสิพากันไปกินข้าวแล้วครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
ครับผมพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมคุณครับยายคุณครับเราเรื่อยๆนะครับยายเด้อครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสาธุโชคดีเช่นกันค่ะ เช่นกัน
ขอบคุณครับผม ทั้งนี้ครับบัดนี้ซื้อหมูบัดนี้
มาอุดหนุนทางพี่บ้า
อุดครับอุดอยู่ครับเนี่ย
อุดมาอุดมาอุด
อันไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย10 บาท
ไม่ละ 10 บาทค่ะ
10 ครับ เอา2ไม้ครับ
ค่ะ
ผมซื้อไก่ครับพี่น้อง2ไม้มา ปิ้งตับครับ
ค่ะ
โอ้ปิ้งใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
ปิ้งไก่เขาต้นฟางกับเป็นโต
คันที่ซื้อปิ้งไก่
โอ้พี่พี่โอ้ไม้บางใหญ่บางใหญ่10 บาท
เอาเลยครับ ฝากสมมติว่าเขาจะโทรมาหายายผ้าแล้วยายผ้าบ่อยู่ยายผ้ากำลังติดลูกค้ากำลัง ตักแจงกันยังอยู่อันทางนี้สิเบอร์โทรเท่าไหร่ครับ
088ค่ะ
088ครับ
344ค่ะ
344
7328ค่ะ
7328
ยายเยี่ยมค่ะ
ยายเยี่ยมครับยายเยี่ยมกับยายผ้าอยู่ใกล้กันครับทั้งผ้าทั้งเยี่ยมผ้าเยี่ยมครับผมไม่ใกล้กัน
ค่ะ ค่ะ <laughs>
กินกระแซบกินแล้วแซบโน่นตัวทิพย์ไอสอนมันนี่ค่ะ สิพาไปทดสอบกับข้าวกับน้ำนะครับ
ค่ะ 20บาทค่ะขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
โอ้ครับครับยายเดี๋ยว แป๊บนึงครับยาย20 บาทเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็ ขอ จบคลิปกับยายนะครับผมยายเรา อายุมั่นขวัญยืนนะครับยายเด้อเป็นลมโพลมไทรลูกหลาน
สาธุจ้าสมพรปากคุณค่ะให้
อยู่ดีมีแห้ง
คุณก็ให้โชคดีเด้อมีอันได้เป็นเจ้าเป็นนายเขาได้เป็นใหญ่เป็นสูงคือเขาเป็นกันอยู่ในพุ้นล่ะ
ครับผม ครับผม
อย่าบ่ต้องอึดต้องอยากหยังให้มีกินตลอดไปจ้า
ครับผมสาธุยายครับสวัสดีครับยายลอง bye bye ครับยาย bye bye นะครับ bye bye ครับยาย bye bye ครับ bye bye
ส่งรูปหน่อยหรอ
ครับ ครับสวัสดีครับผม